สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 2 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยเรียนรู้เดิมก็คือหนูน้อยตาวิเศษนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องการทำลายขยะหรือการคัดแยกขยะนะคะ มีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือการเผาทำลายนะคะ สองก็คือการกลบฝังนะคะ แต่สองประเภทเนี้ย การที่เราจะแยกทำลายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละที่นะคะ เด็กๆ มาดูเลยนะคะ อย่างขยะทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ เขาเอาไปฝัง เอาไปกลบฝังนะคะ เพื่อที่จะแบบย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างขยะรีไซเคิล ชื่อก็บอกแล้วนะคะ เด็กๆ ว่าขยะรีไซเคิลคืออะไร ก็คือกลับเอามาใช้ใหม่ กลับเอานำมาประยุกต์ใหม่อะค่ะ อย่างขวดน้ำเนี่ย เด็กๆ อะ ถ้าใช้แล้วอะ เด็กๆ เอาเป็นขยะรีไซเคิล แล้วสามารถนำไปขายให้แบบร้านที่รับซื้อของเก่าเนี่ยค่ะ ไปรีไซเคิลใช้ใหม่นะคะ อย่างต่อไปขยะอันตราย ขยะอันตรายแน่นอนเลยนะคะ โดยส่วนมาก เขาจะแบบกำจัดโดยการที่ใช้ความร้อนนะคะ ในการทำลายของขยะอันตรายนะคะ ต่อมาขยะเปียก ก็คือเอาไปทำลายโดยการที่กลบฝังเพื่อจะให้ย่อยสลายนะคะ อย่างตัวอย่างสี่อย่างเนี่ยที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูคร่าวๆ เนี่ย แต่บางพื้นที่นะคะ เด็กๆ การทำลายอาจจะแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่สถานการณ์หรือว่าภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นั้นๆ นะคะ สำหรับวันนี้ใบงานของคุณครูมีอยู่ว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพถังขยะกับขยะให้สัมพันธ์กันนะคะ เอาเด็กๆ ลองดูสิคะ แต่ละ มาดูฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ย จะควรไปอยู่ในถังไหนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆ สังเกตดูดีๆ ถ้าเด็กๆ รู้แล้วให้เด็กๆ ลากจุดตั้งแต่จุดนี้ไปนะคะ มาถึงจุดสีดำๆ ตัวอันเล็กๆ เนี่ย นักเรียนก็ดูความเหมาะสมว่าแต่ละอย่างอะควรจะไปอยู่ในถังไหนๆ นะคะ สำหรับใบงานนี้คุณครูก็ฝากผู้ปกครองเช่นเดิมนะคะ ขอให้ผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานในการทำใบงานด้วยค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ